พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมที่เห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงามมีความคมชัดไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มขององค์พระ ก็จะดูหนาใหญ่นะครับทำให้องค์พระมีมิติ ก่อนอื่นก็ต้องฝากสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าหากว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชมที่เนื้อพระนะครับเนื้อพระก็จะดูเก่า เนื้อจะเก่ามากๆนะครับจะมีการแตกลายงาทั่วทั้งองค์ ไม่ว่าจะเป็นที่ฐานขององค์พระนะครับ เส้นสุมขององค์พระก็จะมีการแตก ลายตัดกับเส้นสุมนะครับบ่งบอกถึง ธรรมชาติและก็กาลเวลานะครับ เส้นสุมขององค์พระก็จะมีความเก่ามีความแห้งนะครับมีการม้วนจากด้านในเข้าหาตัว บ่งบอกถึงกาลเวลา พระกันขององค์พระก็จะคมยาวเกือบจะหลดไหลนะครับ พระเกศก็จะจรดซุ้ม ก็ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่มีความคมชัดและก็ดูอ่อนช้อย สวยงามเลยทีเดียว ผมเชื่อว่าพระชุดนี้น่าจะมีการลงรักเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับแต่ด้วยกาลเวลาพระร้อยกว่าปีนะครับก็จะมีการหลุดล่อนแล้วก็กระเทาะออกไปนะครับ หลงเหลือให้เห็นบ้างเป็นบางส่วนนะครับ พระที่มีการลงรักนะครับเมื่อมีการหลุดล่อนกระเทาะออกไปก็จะทำให้องค์พระดู มีมิติและก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เนื้อพระจะเก่ามากๆนะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะเก่ามากสังเกตได้ว่าที่พื้นผิวขององค์พระก็จะมีการ งอกและก็มีการเกิดของแคนไซนะครับขึ้นมาปกคลุมอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ นี่คือกาลเวลานะครับ พระชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด6องค์นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์ เป็นพระที่เก่าเก็บเป็นพระที่ผมเก็บมา10 กว่าปีนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมทำคลิปเอาไว้นะครับ เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมบอกว่าหลายๆท่าน ที่มีการถามมานะครับว่าผมได้พระมาอย่างไงนะครับหลายๆท่านที่ ชื่นชอบแล้วก็เช่าหาไปนะครับ ก็โทรมาถามนะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับที่ คลิปก่อนหน้านี้ว่าผม ได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเมื่อ10 กว่าปี ผมก็มี เยอะนะครับที่ท่านมอบให้ไม่ว่าจะเป็น สายอนุรักษ์ สายวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ สายวัดนะครับผมก็มีเยอะนะครับถือได้ว่าเป็นโชคดีของผมที่ผมได้รับมอบจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับที่ผมได้นำเอาพระชุดนี้ ออกมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกัน ผมก็ใช่ว่าจะเก่งนะครับ ผมก็จำจากหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ ที่ออกมาบอกนะครับว่าพระชุดนี้ มีที่มายังไงสวยงามยังไง พิมพ์ทรงเป็นยังไงนะครับผมก็จำจากหลายๆอาจารย์นะครับหลายๆท่าน ที่ออกมาให้ความรู้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม ที่ มีจำนวนตามที่ตียมประไว้นะครับท่านได้จำแนกเอาไว้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด8พิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็น พิมพ์เขื่อนพิมพ์โปร่ง พิมพ์ชลูดพิมพ์ป้อมพิมพ์สันทัด พิมพ์ย่อม พิมพ์อกล่องหูยานฐานเส้น พิมพ์อกล่องหูยานฐานบางนะครับ ถ้าหากว่าผมจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ชุดนี้นะครับเป็นพระที่ หูยาน อกล่องหูยาน ฐานแซมนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่มีมิติแล้วก็ หาชมได้ยากในปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านมี แต่เป็นพระที่หลายๆท่านมีความหวงแหนนะครับจึง ไม่ได้นำออกมาโชว์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่หาชมได้ยากและก็ไม่ค่อยมีทั่วไป ไม่ว่าท่านจะไปเดินตาม แผงพระตลาดพระนะครับผมว่ายากที่จะหลุดมาให้เห็นนะครับ พระร้อยกว่าปีเนื้อจะเก่านะครับเห็นไหมครับ เนื้อเก่ามากๆอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า150 ปีขึ้นไปนะครับ พระอายุ 80-90 ปีไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับ ขนาดพระปี 09 พระ100 ปีนะครับ ที่มีอายุ 50-60 ปีก็ยัง มีเนื้อที่ไม่ได้แบบที่เห็นนะครับ ผมเชื่อว่าพระองค์นี้ต้องมี 150 ปีขึ้นไป ผมจะเอาความเก่าเป็นหลักนะครับ ผมจะมองที่ความเก่าแล้วก็ เนื้อพระนะครับ พิมพ์ทรงตำหนิ ผมจะไม่ให้ความสำคัญนะครับ ผมจะให้ความสำคัญที่เนื้อพระมากกว่า ด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มีความเก่ามีร่องรอยของการแตกปริ ด้านหลังขององค์พระ ก็มีความเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ที่ขอบด้านหลังขององค์พระก็จะมีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือกาลเวลานะครับ ต้องใช้เวลา ถึงจะได้แบบที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ดูยังไงก็เก่ามากๆ คราบสีเหลืองนะครับเป็นคราบของน้ำมันตั้งอิ๋วแล้วก็ ผสมอยู่กับคราบลักนะครับ ที่มีการ คลักเคล้ากันไปนะครับ แต่ด้วยกาลเวลานะครับ ลักแล้วก็ น้ำมันตั้งอิ๋วก็มีการหลุดล่อนแล้วก็กระเทาะออกไปเห็นไหมครับ เป็นการหลุดล่อนแล้วก็กระเทาะออกแบบธรรมชาติ คล้ายๆกับ ที่หลายๆท่านบอกว่าร่องรอยของการยุบย่น หนอนด้นปูไต่นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมองค์ ถัดไปนะครับ ไม่ต่างกันนะครับแต่ละองค์ก็จะสวยงาม พิมพ์ทรงก็จะคมชัดเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับมีความเหี่ยวยุบย่น มีการงอกนะครับ มีการหลุดล่อน ของพื้นผิวพระนะครับเป็นพื้นผิวพระที่มีการ ลงรักและก็น้ำมันตั้งเอียวนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับเหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้ มีการหลุดล่อนแล้วก็กระเทาะออกไป คล้ายๆกับเกล็ดปลากระดีเห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติ ดูครับดูความเหี่ยว ดูความย่นของเนื้อพระ มาชมองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ องค์ที่สามไม่ใช่องค์ที่สองนะครับองค์ที่สาม ก็ต้องขออภัยนะครับถ้าหากว่าพูดจาผิดพลาดประการใด เห็นไหมครับเนื้อจะเก่าไม่ต่างกัน หลายๆท่านที่ชื่นชอบในเนื้อพระสมเด็จนะครับ ท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านคิดว่าเก่าหรือไม่ครับ คำตอบก็ต้องอยู่ในใจของท่านนะครับ ผมว่าไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับว่า เนื้อพระขนาดนี้ จะไม่เก่านะครับ หลายๆท่านที่ชื่นชอบในเนื้อพระสมเด็จท่านคงจะรู้แก่ใจดีนะครับ มาชมองค์ที่4นะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์ มีความคมชัดและก็สวยงาม ดูมีมิตินะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกพระที่มีการลงรักเอาไว้นะครับ เมื่อมีการหลุดล่นกระเทาะออกไปนะครับก็จะ ทำให้องค์พระ ดูมีมิติและก็สวยงามเลยทีเดียว แต่ละองค์สวยๆทั้งนั้น มาชมองค์ที่5นะครับ ไม่ต่างกันนะครับแต่ละองค์ เห็นไหมครับดูความเป็นธรรมชาติคล้ายๆกับเกล็ดปลากระดีนะครับมีการกระเทาะมีการงอก หลุดล่นนะครับ นี่คือธรรมชาติและก็กาลเวลา มาชมองค์สุดท้ายองค์ที่6นะครับ ไม่ต่างกันแต่ละองค์ ดูครับที่ขอบด้านข้างดูเป็นธรรมชาติมีร่องรอยของการ ตัดนะครับ มีความเหี่ยว มีความแห้งนะครับ ที่ขอบด้านข้างขององค์พระ ดูยังไงก็เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระทั้ง6องค์ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ มาเริ่มจากองค์แรกนะครับ เมื่อดูผ่านกล้องขยายสูงจะเห็นได้ว่าเนื้อพระนะครับจะออกไปทางขาวงาช้าง เนื้อจะออกไปทาง หนึกนุ่มนะครับ ที่พื้นผิวขององค์พระก็จะมี ผงทองนะครับฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับทั่วทั้งองค์พระจะมีผงทองฝังอยู่ ดูร่องรอยของความเก่านะครับมีการแตกรากผักชีทั่วทั้งองค์ ร่องรอยที่มีการแตกปรินะครับก็จะมีการงอกของ แคนไซนะครับขึ้นมาเติมเต็ม ตรงที่แยกแล้วก็ แตกนะครับ นี่คือการเวลา เห็นไหมครับ นี่ก็ใช่นะครับผงทอง เห็นไหมครับเนื้อจะมีการงอกจะมีการแทรกขึ้นมานะครับ ตามพื้นผิวขององค์พระ ดูยังไงก็เก่าดูยังไงก็เป็นธรรมชาติ ร่องรอยที่เป็นหลุมนะครับเกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับ เนื้อพระก็จะคล้ายๆกับมีแผ่นฟิล์มบางๆนะครับเคลือบอยู่ ที่พื้นผิวขององค์พระ เป็นการเกิดของแคนไซนะครับที่ขึ้นมาปกคลุมอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ มาชมองค์ที่สองนะครับ ไม่ต่างกันนะครับแต่ละองค์เห็นไหมครับ มีการย่อยสลายของ อินทรีย์สารนะครับ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อเกิดจากการย่อยสลายเหมือนที่ผมบอกนะครับ ธัญพืชนะครับนอกจากผงพุทธคุณผงวิเศษทั้ง5และก็เม็ดมวลสารมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ด กำแพงสมกอผงถ่านนะครับ และก็จะมีกล้วย ข้าว เกสรดอกไม้นะครับ ข้าวกล้วยเกสรดอกไม้นะครับเป็นธัญพืชเมื่อได้อายุของเขานะครับก็จะมีการ ย่อยสลายและก็ มีการหดย่อยสลายนะครับทำให้องค์พระก็จะลงเหลือ ผงพุทธคุณนะครับให้เห็นปูนเปลือกหอยนะครับก็จะมี ความแกร่งนะครับจะไม่มีการย่อยสลายเหมือนกับธัญพืชนะครับ บางอย่างก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ถ้าหากการวิเคราะห์ของผมผิดพลาดประการใดแล้วก็ ดูแล้วไม่ตรงกับหลายๆท่านที่วิเคราะห์นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจเป็นการวิเคราะห์ของแต่ละคนนะครับ ความคิดเห็นต่างกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านจะวิเคราะห์ไปยังไง ไม่ผิดนะครับแต่ละคนจะวิเคราะห์ ไปยังไงนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคน ดูความเหี่ยวนะครับ ดูการย่นของเนื้อพระ มาชมองค์ที่3นะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์ เม็ดที่ฝังอยู่เป็นเม็ดกำแพงสุมกรนะครับ มาชมองค์ที่4การแตกรากผักชีเล็กน้อยนะครับที่พื้นผิวขององค์พระก็ทำให้องค์พระดูมีเสน่ห์แล้วก็ ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ เห็นไหมครับ การแตกเล็กๆนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับร่องรอยของการแตกรากผักชีเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ที่มีการแตกที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นผงทองนะครับเหมือนที่ผมบอก จะมีผงทองฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ ที่เห็นเป็นคราบดำๆนะครับก็เป็นคราบลัก เป็นคราบลักนะครับที่หลงเหลือให้เห็น นอกจาก กระเทาะออกไปบ้างนะครับก็จะมีให้เห็นเป็นบาง จุดนะครับ มาชมองค์ที่5นะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์จะมีผงทองฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระทุกองค์ ดูความเป็นธรรมชาติดูร่องรอยของการแยก การแตกการปรินะครับ ผมจะให้ดูผ่านๆนะครับ เพราะว่าผมอธิบาย ไปกับองค์แรกแล้วนะครับมาชม องค์ที่6องค์สุดท้ายนะครับผมจะให้ดูผ่านๆนะครับ เห็นไหมครับไม่ต่างกัน ผมจะให้ดูให้จะเทียบให้ดูทุกองค์นะครับ ว่าพิมพ์ทรง เนื้อพระ ไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมด้านหลังสักองค์นะครับ มาชมที่ด้านหลังขององค์พระ เห็นไหมครับจะมีความเก่า มีต่างจากด้านหน้านะครับ ดูคราบของน้ำมันทั้งอิ๋วแล้วก็ คราบลักนะครับ ดูความเหี่ยวยุบย่น ดูมีมิตินะครับ เห็นไหมครับ การย่นนะครับของเนื้อพระ ก็จะประมาณ นี้นะครับ พระชุดนี้ผมแบ่งปันนะครับถ้าหากว่าใครชื่นชอบ อยากจะเช่าหา บูชาขึ้นคอนะครับ ก็สามารถ แคปหน้าจอเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแผ่นภาพไปทีละองค์ ชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอได้นะครับ สนใจอยากจะเช่าหาก็ติดต่อมาทางเบอร์ แอดไลน์มาทางเบอร์ 0847717733 ได้นะครับ พระชุดนี้ถ้าได้ไปอยู่ในตลับหรือว่าอยู่ในกรอบนะครับ จะโดดเด่นและก็สวยงาม เป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องพุทธคุณครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็นคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภ ครอบจักรวาลนะครับพุทธคุณของสมเด็จ ก็เป็นที่เลื่องลือของ คนไทยเรานะครับและก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ไปทั่วโลกถือได้ว่าเป็นพระสมเด็จที่ สวยงามอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ